วันนี้จะพามาดูร้านเสื้อที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในร้านที่ฮอตที่สุดของวงการฟุตบอลเรียวๆเลยกำลังมีลูกค้าเข้าโอ้นี่คือคนรักฟุตบอลตัวจริงที่บอกเพราะว่าก็เป็นคนทำเพจสารานุกรมฟุตบอลไทยด้วยเสื้อเนี่ยเราเก็บเพราะความรัก
ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็มีซื้อมาขายไป
ใช่ครับ
มันยังไงมันเยอะจนเราต้องมาเปิดร้านหรือยังไงฮะ แต่ว่าแน่นอนเรื่องของฟุตบอลไทยพลาดไม่ได้วันนี้ได้ข่าวว่าเอาของมาให้ดูของที่ไม่ขายด้วยตรงนี้มุมฟุตบอลไทยจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันไม่มีขายเนาะ
เอามาจากที่บ้านด้วย ครับ ใช่ครับพี่เบิ้ล ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เก็บไว้นี่ถือว่าเป็นทองได้เลยนะ เอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนเสื้อที่เอเคยมีการซื้อขายกันไปเนี่ยมูลค่าสูงสุดเท่าไหร่
ครับ
ผมขออนุญาตหยิบก่อนเลยตัวนี้เก่ามากครับ
ครับ เป็นเสื้อทีมชาติไทยปี 2528 ครับ ปักตาสมาคมฟุตบอลด้วย แต่เสื้อที่อยู่ในกระแสตลอดแล้วตกยุคยากคือกลายเป็นเสื้อท่าเรือกับเมืองทอง
แต่ว่ามันมีเสื้อที่มีมูลค่าทางจิตใจที่ไม่ขายแต่วันนี้เอามาโชว์
ครับ ใช่ครับ
อุ๊ยโอ้โหกำลังเล็งไว้อยู่เลยจะหยอดไปให้ไอ้สองตัวที่บ้านหน่อยอ้าวBUBBLE WAY ฮะวันนี้เรามากันที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ ก็ไม่ได้มาส่องพระนะเพราะว่าที่พันทิพย์นี่ดูเหมือนว่าเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของโต๊ะพระหิ้งพระเขาเรียกอะไร นั่นแหละแต่เอาเป็นว่ามาที่พันทิพย์ไม่ได้มาดูพระนะครับเพราะว่าตอนที่ส่องพระเนี่ยไปดูกับบอยเชียงไฮ้มาแล้ววันนี้จะพามาดูร้านเสื้อที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในร้านที่ฮอตที่สุดของวงการฟุตบอลเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีเสื้อทั้งฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศเสื้อของหายากก็มีนะครับแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนที่มีคลังข้อมูลในเรื่องของฟุตบอลไทยเยอะมากนะครับเป็นเจ้าของเพจสารานุกรมฟุตบอลไทยซึ่งรายการของเราเองก็ไปเอารูปมาใช้บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามากันที่ร้านนี้เลยครับร้านคนรักฟุตบอล Anything Thailand Football Collection ของคุณเอเรียวๆเลยกำลังมีลูกค้าเข้า นี่ร้านอยู่บริเวณชั้น 6 ของพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนะครับ สวยเลยเนี่ย The Beatles คุยเรียบร้อยแล้วโปรดิวไม่ซื้อเดี๋ยวซื้อปั่นปั่น เอ้ามาถึงร้านแล้วเมื่อกี้เขาขายของอยู่ตอนนี้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วสวัสดีเอครับเอสวัสดีครับโอ้โหนี่
ดีใจมากครับได้เจอกันครับ ดีใจมากครับ
มาสดๆร้อนๆเลย
เสียบไมค์ตอนนี้เลยเหรอพี่
เสียบเลยเสื้อทีมชาติไทยตัวนี้ก็โดนเลยนะ
มันรู้พี่เบิ้ลจะมาผมเลยใส่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นไงตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทีมเนี่ยไปเก็บตัวที่อังกฤษ ผมจำตัวนี้ได้เพราะว่าผมอ่านบอลสยามตั้งแต่เด็ก
ใช่ไหม
แล้วก็เจอรูปพี่เบิ้ลไปกับทีมด้วย
โอ้โห
ตัวนี้ของพี่ออสวิทยานับทองครับ
EP ก่อนหน้านี้ทั้ง2 EP ไปคุยกับบังยีมาแล้วก็ก่อนหน้านั้นไปคุยกับพี่สารลำไรมา
ครับ ครับ
ก็พูดถึง นี่แหละ BEC
อื ม
แล้วก็พูดถึงตอนไปอังกฤษตัวนี้ก็คือตัวที่เขาใส่มาเลย
ครับ ใช่ครับใส่แข่งอุ่นเครื่องที่อังกฤษ
นะ อันนี้คือเสื้อเก็บไม่ใช่เสื้อขายแหละ
ไม่ได้ขายครับพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นเสื้อเก็บผม
อธิบายอย่างนี้ก่อนร้านเนี่ยจริงๆมันต้องบอกว่าเป็นชื่อร้านคนรักฟุตบอลหรือ Anything Thailand Football Collection หรือว่าได้ทั้งหมด
จริงๆ จริงๆชื่อร้านจริงๆคือ Anything Thailand Football Collection ครับ
ครับ
แล้วก็โลโก้คือโลโก้นี้เลยแต่เนื่องจากมันมี2ป้ายผมก็เลยทำภาษาไทยด้วย
อ๋อ
ให้รู้ว่าถ้าคุณมาที่เนี่ยมันจะเป็นร้านของคนที่รักฟุตบอลคือเราไม่ได้มีแค่เสื้อบอลอย่างเดียวเราอาจจะมีพวกหนังสือของสะสมไม่ได้เก็บเสื้อบอลก็สามารถซื้อของสะสมไปแต่งบ้าน
ครับครับ
หรือให้แบบวันเกิดเพื่อนให้แบบวันขึ้นปีใหม่อะไรได้ครับ
ก็บอกว่านี่คือคนรักฟุตบอลตัวจริงที่บอกเพราะว่าก็เป็นคนทำเพจสารานุกรมฟุตบอลไทยด้วย
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับข้อมูลจะอยู่ในนั้นเยอะมากซึ่งบางอันนี้หายากมากนะ
ครับ ครับ
สมาคมเขาก็จะมาเอาของเราไปใช้บ่อยนะเขาขอบคุณบ้างไหม
ใช่ครับ ก็มีบ้าง
<laughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็พูดตรงๆเสื้อเนี่ยเราเก็บเพราะความรัก
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็มีซื้อมาขายไป
ใช่ครับ
มันยังไงมันเยอะจนเราต้องมาเปิดร้านหรือยังไงฮะ
เมื่อก่อนเป็นคนซื้ออย่างเดียวเลยพี่เบิ้ลคือซื้อแต่ส่วนใหญ่จะซื้อแค่บอลไทยเพราะว่าเราจะผูกพันกับบอลไทยมากกว่าก็ซื้อมาเป็น10
ครับ
ปีเลย
ครับ
จะขายน้อยมากหรือว่าจะมีเพื่อไปเทรดไปแลกเปลี่ยนกับคนตัวที่คนอื่นเขามีแล้วเราไม่มีแล้วเรามีตัวนั้นซ้ำพอดีพอมันเวลามันผ่านไปเรื่อยปุ๊บกลายเป็นว่าอันดับแรกคือช่วงที่เริ่มมาขายจริงจังคือช่วงโควิดพี่
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นก็อย่างที่ว่าแหละหลายๆคนมันก็สถานการณ์ไม่ดีเราก็มานั่งดูเสื้อบอลเราเยอะว่ะบางทีเราหวงแหนมากก็ไม่ไหวเว้ยอะไรที่เราซื้อมาก็เลยเริ่ม
อืม อืม
เปิดเพจที่จะขาย
อืมอืมอืม
แต่ช่วงพอเปิดเพจขายปุ๊บแล้วมันขายดี
อืม
ก็เริ่มรู้สึกว่ามันขายได้ประกอบกับช่วงกระแสเรื่องเสื้อบอลนอกมาเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
ก็มีคนไปชวนไปเอาเสื้อบอลไทยเนี่ยไปโชว์ในงาน
อ่า
เอาเสื้อแบบพวกนี้พวก match worn เงี้ยไปโชว์
เห็นไปเยอะมากเลย
ใช่ครับเขาก็เลยบอกว่ามันมีบูธอยู่บูธนึงให้ลองไปขายดู
ครับ อ่า
ก็เลยขนเสื้อที่บ้านเนี่ยประมาณ 400-500 ตัวจริงๆเสื้อที่บ้านเป็นพัน
ครับ 400-500 ตัวนะแต่จริงๆ <laughs> โอ้โหเป็นพัน
แต่จริงมีเป็นพันนะพี่ <laughs> แต่แบบคัดแบบรักพี่เสียดายน้องอ่ะเพื่อไปขายในงาน
อ่า ครับ
400-500 ตัว
อ่า
ปรากฏว่ามันขายได้ก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดเพจมาอยู่2
อืม
ปีอ่ะคนไม่ค่อยตามเลย
ครับ ครับ
แล้วมันกว่าจะถ่ายรูปขายแต่ละตัวแม่งเหนื่อยมากพี่
อ่าอ่า
ปวดหลังก็ก้มแล้วเรายิ่งแบบนั่นอยู่ก็แบบแต่พอมันมาวางขายมันขายง่าย
อ่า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  ครับ
ก็เลยคิดว่าอยากหาที่ขายหน้าร้านก็เลยเลือกพันทิปเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน
เก็บมากี่ปีละ
ผมซื้อเสื้อบอลตัวแรกคือเอเชียนเกมปี 1998
ไทยเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
2541
ผมไปดูนัดที่เจอคูเวตตอนนั้นบ้านผมอยู่วัดมหาบุตรพระโขนง
ครับ
ก็ขี่จักรยานไปกับเพื่อน
อ่า
แล้วก็ไปซื้อเสื้อตัว350 บาท
เสื้อทีมชาติไทยตอนนั้น
ใช่ครับสีน้ำเงิน FBT ครับใช่ครับ
FBT ยังอยู่ไหม
ก็เราเป็นเด็กอะพี่เอามาใส่เตะบอลเล่นโยนทิ้งไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บ ไม่เสียดาย
แต่เป็นความทรงจำตัวแรกที่จำได้ว่าคือซื้อเสื้อบอลแท้คือตัวนั้น
หลังจากนั้นก็เริ่มมาเรื่อยๆเลย
ก็ยังไม่ได้ซื้อจริงจังพี่เพราะว่ามันก็ยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่มีตังค์มากแต่เริ่มมาซื้อจริงๆคือช่วงปี
อ่า
2007-2008 ตอนนั้นมันจะมีกระแสชลบุรีเตะ AFC Champions League ก็จะซื้อพวกเสื้อบอลไทยลีกเป็นหลักครับ
นั่นไงผมเนี่ยจะพูดตลอดว่าเสื้อ
ครับ
บอลไทยจริงๆมันเริ่มฮิตประมาณปี 2007
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม หลังจากที่ชลบุรีได้แชมป์เนี่ยมันเริ่มชลบุรีเขาเริ่มเอาเสื้อทำเสื้อขายเพราะเมื่อก่อนไม่มีเสื้อขาย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมันเป็นจังหวะที่ว่าช่วงเว็บไซต์มันเริ่มมามันจะมีเว็บ Manager ออนไลน์เว็บ
ครับ
Thailand สู้ๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ Thailand สู้มันก็จะมีเว็บบอร์ดที่แบบถ้าคุณไปเชียงใหม่ไม่ได้คุณสามารถฝากคนนี้ซื้อเสื้อทีมเชียงใหม่ FC ได้อะไรเงี้ย
มันก็จะเป็นสังคมไปนะ
เป็น community หนึ่งซึ่งแบบไม่ได้เจอกันก็สามารถไว้ใจกันได้
ครับ ครับ โอ้ก็เลยทำให้จนวันนี้มาเยอะมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคุยกันไปดูไปด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ลองเดินดูแล้วมันมีทั้งเสื้อไทยเสื้อต่างประเทศเอาเป็นว่าแบ่งยังไงก่อนเอางี้ก่อนเอาคร่าวๆเราพาเดินดูกันไป
ครับ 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 ก็
ที่เห็นนี่แน่นอนมันเป็น
อันนี้เป็นโซนทีมเพื่อนรักพี่ <laughs> ให้อยู่ใกล้กันหน่อยอันนี้เป็นราวแบบลิเวอร์พูลครับ
<laughs> เสื้อพวกนี้มันคือเสื้อ
เป็นเสื้องานสะสมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเสื้อที่แบบว่าเรียกง่ายว่าบางทีก็มีลูกค้าฝากขายด้วยหรือบางทีเราก็ไปหามาเพื่อขายเองบางทีก็
ครับ แต่ไม่ใช่ match worn
ไม่ใช่ match worn ครับ
ตัวโชว์ดีกว่าตัวโชว์ดีกว่าแบบ
ครับ ครับเมื่อกี้ว่าจะโชว์ตัวนั้นไม่ทันแล้ว
<laughs> คือจริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้แอบมาเห็นตัวโชว์ไปแล้วเป็นลิเวอร์พูล
ครับ มีเป็นลิเวอร์พูลปีเดบิวต์เจอราร์ด
สตีเวนเจอราร์ดเดบิวต์เลยเบอร์ 28 ทุกอย่างเนี่ยเป๊ะหมดเลย
ครับเบอร์28 แขนยาว เป๊ะหมดเลยเป็นเขาจะเป็นศัพท์นักสะสมเขาเรียกว่าแท้ทั้งลำหมายถึงว่า arm เบอร์ชื่ออะไรแท้หมดขนาดนักเตะครับ
อ๋อแท้ทั้งลำ มีคนเพิ่งกดไปเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับ
30,000 บวกนิดหน่อย
<laughs> กำลังว่าจะเอาตัวนั้นโชว์พอดีเลยไม่ทัน
เมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าออกสื่อได้ไหมเขาบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะบางทีคนซื้อเขาเป็นความลับนะ
ครับ ครับ ครับคนซื้อบอกไม่ จะเป็นความลับความลับ
โอ้แต่ว่าอันนี้คือมุมลิเวอร์พูลหมดเลยเหรอโอ้โหนี่แฟนลิเวอร์พูลมาเลยนะ
ใช่ครับมูลลิเวอร์พูลเลย ครับแต่ถ้าตัวดีๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ครับพี่เบิ้ล
โอเว่นเป็นตำนานแมนยูหรือลิเวอร์พูลครับ
<laughs> เขาบอกตำนานสโต๊กไหมอ่ะพี่
เขาบอกตำนานสโต๊กเราก็ชอบไปหาเรื่องไงเดี๋ยวเขาจะมาเมืองไทยนะ
ใช่ครับมาเดือนหน้าเดือนที่แล้วก็เพิ่งได้ไปเจอมาตัวนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลก็ถือเป็นปีเดบิวต์โอเว่นด้วยนะครับโอเว่นลงในปี 9697 แล้วจะใส่รุ่นนี้แล้วก็ตัวนี้คือข้อดีมันคือเป็นตัว
ครับ อืม
Big C ถ้าเป็นศัพท์ในวงการคือว่า Carlsberg มันจะใหญ่มันจะเหมือนกับแบบเดียวกับที่นักเตะใส่
อ๋อ
เนี่ยครับถ้าเป็นแบบตัวที่ขายทั่วไปตัว Carlsberg มันจะเล็กแบบนี้
อ๋อมันคือความแตกต่างกัน
ใช่มันจะมีความแตกต่างกันแล้วตัวนี้ก็
อันนี้ก็คือของนักฟุตบอลเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือข้อดีคือ name set แล้วก็พวก arm เนี่ยมันแท้ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ครับอันนี้คือพวกถึงจะหายากใช่ไหม
ใช่ครับหายาก
แล้วนี่ลายเซ็นใคร
ลายเซ็นโอเว่นครับ
โอ้ลายเซ็นไมเคิลโอเว่นเลยนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะใช้ไปจนถึงปี 97 98 จะเป็นเริ่ม arm ก็จะเริ่มมีพวกแบบ TM เข้ามาด้วยครับครับ
อันนี้คือของเอเองหรือว่ามีคนฝากมา
ก็ผมก็ซื้อมาครับซื้อมาแล้วก็พอเราสะสมมากๆเบื่อเราก็ขาย
บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้ตัวนี้ต้องมีค่าแหมจะไปใช้ว่าค่าสินสอดก็ไม่ได้
ครับเปิดเผยได้พี่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ผมขายอยู่ 19,500 ครับ
19,500 อยากได้รีบมาพันทิปชั้น
ครับผม
6นี่อันนี้คือฝั่งลิเวอร์พูลนะ
ครับผม จะได้ฝั่งลิเวอร์พูลครับ
เยอะเหมือนกันนะแมนยูแมนเชส
ฝั่งแมนยูก็จะเป็นราวนี้ครับราวนี้ก็เป็น
ยอดทีมก็แน่นอนเดวิดเบคแฮม
ครับ ตัวนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ
ปีที่ได้ triple แชมป์ 1999 นะครับ
ใช่ครับแต่ตัวนี้ก็จะมีวิธีดูอยู่ครับจะมี1ดาวกับ2ดาวเสื้อมันจะใช้2ปีคือถ้า1ดาวเนี่ยมันจะตรงกับปีที่ได้ triple แชมป์
ครับ
2ดาวก็คือใช้ปีต่อมาถ้าเป็น1ดาวมันต้องปักคัมนูแต่ถ้าเป็น2ดาวเนี่ยเขาจะปักว่าเป็นแชมป์เก่าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก winner ของปี 1999 แต่ก็จะใช้มาถึงปี 1999 2000 ด้วยครับผม
อันนี้คือ2ดาวใช่ไหม
ใช่2ดาวครับ
ราคาสนนราคาตัวนี้ก็ไม่เจ็บตัวมากนะครับ 13,500
เนี่ย ถ้าเป็น1ดาวจะเป็นตัวนี้ครับพี่เห็นไหมจะมีแค่ดาวเดียว
อ๋อ
ตัวนี้จะมีแค่ดาวเดียว
ครับ
แต่ตัวนี้สภาพดีมากครับก็เลยขายแพงนิดนึง บางทีเสื้อมันก็จะดูอย่างเช่นเนี่ยดูพวก
18,000
Only Football นะครับมันก็คือมันยังชัดๆอยู่
ครับ
แล้วป้ายข่าวป้ายอะไรชัดเจนหมดครับ
แต่จริงๆราคาพวกนี้มันไม่ได้เวอร์หรอกถูกไหม
ใช่ครับ
คือมันมีราคาทั่วไปสำหรับเสื้อแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับแต่ละตัวคือแต่ละตัวแล้วมันอยู่ที่สภาพด้วยพี่ถ้าสภาพมันไม่ดีเช่นอาจจะมีรูมีเกี่ยวยาวมันก็อาจจะตกลงมาประมาณหลักพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลดลงไปนะครับอ่ะแมนยูลิเวอร์พูลมันของตายอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมีอีกเยอะเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คือเราไม่ได้มีแค่เสื้อเก่า
ใช่ครับ
เสื้อใหม่ก็มี
เสื้อใหม่ๆที่แบบแปลกๆเสื้อนอกกระแส
ไอตัวนี้คือตัวญี่ปุ่นของปีนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับตัวที่คัดบอลโลกอยู่แล้วก็ใส่โอลิมปิกด้วย
ที่ YT นี่มันก็คือ Adidas
YT เป็นแบรนด์ของ Adidas ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นดีไซเนอร์ที่เป็นชื่อดังแล้วก็เขาก็จะออกแบบให้กับ
ครับ
Adidas ด้วยเขามาเหมือนเป็น collab กัน
เราใส่อะไรแท้หมดราคามันก็เลยเป็น 6,500 อันนี้คือเรามีเสื้อใหม่ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเรามีเสื้อเก่าเก็บด้วยอันนี้ก็คือสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยเช่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลิเวอร์พูลตัวนั้นก็ของใหม่
ลิเวอร์พูลก็เป็นตัว third ก็มีครบหมดครับ
ของใหม่ก็มีอ๋อ
เนี่ยพวก เชลซี อันนี้เขียนไว้ก็ให้ลูกค้าดูว่ามีครบทุกไซส์ครับ
ผมสนใจตัวนี้มากกว่าอันนี้มันเป็นมันแปลกมากมันคืออะไร
เนี่ย พี่เบิ้ลเมื่อกี้ยังบอกพี่เบิ้ลว่าพี่เบิ้ลตาถึงมากคือแบรนด์เมบาครับเขาจะไปหาพวกชื่อพวกวงดนตรีที่เป็นตำนานอะเอามาทำเป็นเสื้อฟุตบอลอย่างอันเนี้ยเขาไปเอาลายเส้นของ The Beatles มาเพื่อมาดีไซน์เป็นเสื้อฟุตบอลเขาจะมีการบอก detail ว่าเนี่ยอย่างที่เป็นบิทเทิลเนี่ยมันต้องเป็นเลข4เพราะวงเขามี4คนนะครับแล้วก็เดินผ่านถนน แอบเบ้โรดเนี่ยเป็นเส้นทางม้าลายทางม้าลายที่เป็นรูปในตำนานของ
ครับ
The Beatles ครับก็หลังๆเขาจะทำพวกนี้ออกมามันจะมีอย่างบางแบรนด์อย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้เขาเป็นทำของบ๊อบมาเล่ครับ
อันนี้คือ บ๊อบมาเล่
ใช่ครับอันนี้ก็ที่เขาทำเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาดีไซน์แบบไม่มีที่มานะพี่อย่างเนี้ยแอดมิรัลเนี่ยเขาไปจับตรงที่ว่าอันนี้ผมอาจจะจำปีไม่เป๊ะนะแต่ผมอ่าน story ก่อนที่ซื้อเสื้อคือว่าปีนั้นน่ะบ๊อบมาเล่เขาไปอยู่ที่อังกฤษเพื่อจะไปคิดว่าจะทำอัลบั้มไออัลบั้มหนึ่งออกมาแล้วระหว่างที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาชอบไปเตะบอลที่สวนสาธารณะนี้เนี่ยแล้วเขาก็เลยจะมีอยู่เสื้ออยู่ตัวนึงที่เขาจะใส่คล้ายๆตัวนี้เขาเลยเอาตัวเนี้ยมาดีไซน์ออกมาเป็นเสื้อบอลอย่าง Rolling Stone อะไรก็มีเดี๋ยวนี้มีหลายแบรนด์กันในรถยังไม่เห็นพี่แต่ถ้ามีโดนพี่เบิร์นแน่เลย
การในรถมีไหม โดนแน่แต่ว่าอันนี้ดิเชกูวาลามาไงฮะเชกูวาลานี่มาไงฮะ
ครับ โอ้อันนี้ก็ เป็นเสื้อนอกกระแสหน่อยนะครับอันนี้เป็นทีมมาดูเอล่าของบราซิลเขาทำออกมาเพื่อรำลึก50 ปีเนี่ยที่เชกูวาร่าเนี่ยได้มาเยือนทีมสโมสรเขา
ครับ
เหมือนว่าสโมสรเขาเนี่ยไปเตะบอลที่คิวบาหรืออะไรสักอย่างแล้วก็เชกูวาร่าได้มาต้อนรับ พอครบ50 ปีเนี่ยเขาจะมีบอกว่าปีที่เชกูลาไปเจอเขาอะคือ1963พอปี2013พอครบ50 ปีเนี่ยสโมสรก็เลยทำตัวนี้ออกมาเพื่อรำลึกว่าครั้งหนึ่งอะเขาได้รับการต้อนรับจากเชกูลา
ครับ เอาเป็นว่าเสื้อมันก็จะมีทั้งเสื้อทีมฟุตบอลจริงๆเสื้อที่มีการ
ครับ
collab กันนะครับโอ้มีเยอะมากแล้วก็คืออันนี้คือแยกไว้
ใช่ครับ ครับ แยกไว้ครับอันนี้ก็เป็นราวพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพี่เบิ้ล
อันนี้ อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่เป็นทีมแบบยุค 90 ครับ
นี่ผมบอกเลย
อาร์เซนอล
สำหรับแบบผมนี่ต้องอันนี้คลาสสิกใช่ไหมปีนี้ที่ชนะลิเวอร์พูลป่ะเอานี่ FA ครับ
ครับ ปีนี้คว้าแชมป์เอฟเอคัพครับพี่ถ้าลิเวอร์พูลมันจะเป็นอีกลายหนึ่งครับที่มันเป็นกระแสมากแต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าต้องให้ตัวแมนซิตี้ครับ
อ๋อใช่สิตอนนี้โอเอซิสก็กำลังมานี่
ครับแมนซิตี้โอเอซิสเก็บราคานี้
ไปถึงก็เขาร้องเลย Wonderwall
นี่ครับถ้าเป็นแมนซิตี้ตัวนี้โอเอซิส
Wonderwall ไม่ใช่ Wonderworld
Wonderwall พี่
เอาไหมใส่ไปดูคอนเสิร์ตโอเอซิสกำลังจะกลับมาแล้วสองพี่น้องอ่ะถ้ามันไม่ทะเลาะกันก่อนอีกนะ
ครับ ผมว่าพอใกล้ๆถึงวันนะ มันประกาศแน่นอนเลย
ไม่เป็นไรอันนี้เอาคร่าวๆตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้คือฟุตบอลต่างประเทศแล้วซึ่งมันมีเยอะมากมีของสะสมด้วยแต่ว่าแน่นอนเรื่องของฟุตบอลไทยพลาดไม่ได้วันนี้ได้ข่าวว่าเอาของมาให้ดูของที่ไม่ขายด้วยไปดูกันไปดูกัน
ครับ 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 เอามาจากที่บ้านด้วยใช่ครับ เพื่อรายการพี่เบิ้ลโดยเฉพาะเลย
สุดยอดมันต้องสุดยอดแบบนี้
เพราะปกติที่บ้านไม่เคยเข้าเลยพี่
<laughs> เข้าไม่ได้อย่าไม่ให้เข้า
ครับ
ตรงนี้มุมฟุตบอลไทยจริงๆแล้วฟุตบอลไทยเหมือนที่คุยกันเมื่อกี้ครับเมื่อก่อนมันไม่มีขายเนาะ
ครับ ใช่ครับพี่เบิ้ล ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เก็บไว้นี่ถือว่าเป็นทองแน่เลยนะ
ถ้าเก็บถูกรุ่นนะพี่มีโอกาสเลย
ใช่ไหม ไอ้สโมสรเก่าๆมีไหมไอ้ทีมที่ล้มไปแล้วที่มีอยู่นี่มีอะไรบ้างอ่ะล่ะ
ก็จะมีราชประชา
ของราชประชา
ปีที่ตกชั้นไปเล่นดิวิชั่น1ปี2545
ปีที่พี่โก้กลับมาจากอังกฤษอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีตัวนี้
ตัวเนี้ย นะครับ
จะมีตัวที่เป็นเป๊ปซี่ราชประชาแต่ตัวนี้สภาพเก่าหน่อย
โอ้ ตัวนี้ปีไหนเนี่ย
สภาพไม่สุดปีที่พี่โก้กลับจากสิงคโปร์ก่อนไปฮองอัญญาราย
โอ้โห
มาแค่ปีเดียวแล้วแกก็ใส่23แบบเบคแฮม
ผมก็ยังจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
เป็นครั้งเดียวไม่กี่ครั้งนะที่แกไม่ใส่เบอร์13
มีเบอร์ซิโก้ด้วยนะ
ใช่ครับเป็นเบอร์23 แต่ว่า
อันนี้คือของเอสะสมไว้
ใช่ครับ
แต่นี่เอามาปล่อย
อันนี้ ผมมีหลายตัวครับ
อ๋อเฮ้ยอันนี้ผมตื่นเต้นนะเพราะว่าผมเองก็โอ้โหไม่เห็นเป๊ปซี่มันเป็นสปอนเซอร์บอลไทยนานอะนะครับ
ผมมีหลายตัวมาก ครับ ใช่ครับน่าจะเป็นครั้งเดียวด้วยครับที่เป๊ปซี่เป็นสปอนเซอร์ครับพี่แต่ถามว่าในวงการเสื้อบอลไทยครับคือเสื้อสโมสรที่ค่อนข้างขายดีแล้วได้รับความนิยมมากสุดส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อปี
ใช่ไหม
2009 เพราะมันเป็นปีที่ไทยลีกบูมมากที่สุดมันเป็นปีที่แบบว่า
ปีที่เมืองทองขึ้นมา
สนามเช่นพวกลาดนาวีเมืองทองคนดูเป็นหมื่นคนอะไรเงี้ย
ครับครับ
แต่เสื้อที่อยู่ในกระแสตลอดแล้วตกยุคยากคือกลายเป็นเสื้อท่าเรือกับเมืองทองจากประสบการณ์ที่ผมขายนะไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือขายหน้าร้านนะ
ท่าเรือมิซูโน่มีไหม
หมดเลยพี่ถ้าเรือมาขายดีตลอด
นี่ ถูกไหมท่าเรือมันมีตัวมิซูโน่อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับมีมิซูโน่ปี 2014
มีตัวมิซูโน่ ครับครับ
ก็ถือว่าสวย
เอาเป็นว่ามุมนี้เนี่ยก็เป็นคือใครที่อยากได้เสื้อสโมสรไทยอาจจะ
ใช่ครับ ครับก็จะมี
เก่าหน่อยมากน้อยอะไรก็ว่ากันแวะมาดูได้
ถ้าเป็นแบบปีหายากหน่อยพวก 2009 อยู่ราวนี้อาจจะมี 2008 อย่างเช่นชลบุรีอย่างเงี้ยครับชลบุรีก็ถือว่าสภาพดี ตัวนี้ป้ายทำป้ายไม่สวย
เนี่ยนะเราเป็นคนไม่รู้จักเก็บ ไม่งั้นนี่ 4,000 ก็ได้นะไปอยู่นะ
อย่างเมืองทองเนี่ยตัว
อ่ะตัวนี้ชัดเจนเลย
ที่ดีครับเพราะมันเป็นปีตัวที่ชนะโอสถสภาและได้แชมป์
สบูฮาโร่ยาย่าไหม
ที่ยาย่ายิงครับ
ปีนี้ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเสื้อ
ใช่ครับแต่ต้องบอกก่อนที่ร้านผมไม่มี match worn นะคนชอบมาหา match worn
อันนี้เสื้อของ
เสื้อแบบที่สโมสรขายใช่ครับแล้วก็บางกอกการ์ดนี่ตัวนี้ก็
พี่มุ้ยอันนี้พี่มุ้ยนะครับบางกอกกล๊าสตัวนั้นคนเห็นอยู่แล้ว ตัวนี้เห็นเยอะ
ปีแรก
ปีแรกที่ได้จากธนาคารกรุงไทยไป
ปี 2009 ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนใหญ่ก็เสื้อที่ร้านคัดสภาพมาอยู่แล้วครับมาก็จะได้เสื้อสภาพดีๆแน่นอนครับ
อันนี้ดีกว่าทีมชาติมีมากน้อยแค่ไหน
ทีมชาติก็จะอยู่ข้างบนนี้ครับ ทีมชาติขายดีพี่เหลือไม่ค่อยเยอะแต่ว่า มันก็จะมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็มีลูกค้ามาฝากขายอะไรเงี้ยครับคนที่แบบใช่สม
อ๋อคือคนที่เก็บไว้เขาก็เริ่มมาปล่อยตัวนี้นึกภาพให้ออกครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
ครับ
ปี
1993
ตอนนั้นมีไทยเอไทยบี
ใช่ครับไทยเอไทยบี
อันนี้คือของพี่โก้
ตัวนี้เป็นเบอร์พิโก้
ปีที่เป็นดรีมทีม
ใช่ครับเริ่มมี Dream Team ไหมพี่เพราะว่า
ใช่เพราะมันมีไทย A ไทยบี
หลังจากนั้นมันจะเป็นไทยเอไทยบี
อันนี้ก็เป็นยุคสมัยที่ปีนี้ได้แชมป์ไหม
ไม่ได้แชมป์เพราะว่า
ปีแพ้ที่สุพลเสนาพงษ์หม่งเข้าประตูตัวเองป่ะ
ร อบใช่ฮะรอบรองอ่ะไปชนะอะไรวะที่พี่ตุ๊กก็กลับตัวยิงอ่ะ
อ่า
แล้วสนามแตกอ่ะที่คนวิ่งลงมาแต่ไปแพ้รอบชิงผมจำไม่ได้แล้วรอบชิงแพ้ใคร
อ่า อันนี้พี่โก้เขาเห็นไหม
น่าจะเคยเห็นแต่ตัวนี้ไม่ใช่ match worn พิโก้นะ
อ่า
ครับเป็นเสื้อแท้ที่มีขายทั่วไปในสมัยนั้นนะครับ
ครับครับ ทำความเข้าใจอีกทีไม่ต้องดราม่านะเอก็ยืนยันว่าไม่ได้มี
ครับ ครับ
match worn นะแต่มันเป็นเสื้อของนักสะสมที่ก็เป็นเสื้อในตอนนั้นเนี่ยคือมาจับเลยคุณรู้เลยว่ามันไม่ใช่รีเมค
ใช่ ไม่มีครับ ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่รีเมคแต่เป็น original
เสื้อรีเมคเดี๋ยวนี้ทำกันเยอะมากดูยังไงอะบอกเลยดูยังไง
หลักๆเลยพี่ผมจะดูคือดูป้าย
อืม ครับ
แต่ละปีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
งานรุ่นใหม่ๆที่มันจะปลอมยากคือพวก layer ที่เป็นอย่างเงี้ยครับคล้ายๆเป็นพวกลายถักตรงธงชาติตรง FPT พวกเนี้ยคือปลอมยังไงก็ปลอมไม่เหมือนครับเพราะว่าเนี่ยพี่ลองสังเกตตรงร่องมันเห็นไหมพวกเนี้ย
อ่า มันจะมี layer ของมันอยู่
ใช่มันจะมี layer มันอยู่ผมจะสังเกตตรงนี้เป็นหลักครับที่เหลือก็ดูพวกตะเข็บต้องลองพลิกข้างในมาการตัดเย็บรุ่นใหม่รุ่นเก่ายังไงก็ไม่มีทางเหมือนกันครับแล้วก็ดูพวก
อืม อ่า เออ
FPT ว่ามันปักมาแบบ original ไหมอย่างเงี้ยครับเป็นต้น
ครับครับ ทีมชาติก็ตัวมีตัวที่เขาหากันยากๆกันเนี้ยวันนั้นก็ยังเถียงกับทีมงานอยู่คือเอเชียนคัพ2007เนี่ยมันคือเสื้อตัวนี้
ครับ 2007ครับ ใช่ครับ
ทีมชาติครั้งแรกของมุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ใช่ครับแล้วมุ้ยใส่สีแดงนัดเดียวด้วยเพราะว่านัดที่ใส่สีน้ำเงินมุ้ยไม่ได้ลง
นะครับ น่ะ ใช่ไหมอันนี้คือปี 2007
ใช่ครับ 2007 ครับ
แล้วอันนี้ก็ไล่เรียงไปเป็นไนกี้อะไรมันก็มีเยอะอยู่เนาะ
ครับตอนนั้นมุ้ยยังถูกว่าเป็นเด็กเส้นอยู่เลย
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นไงเป็นตำนานไปแล้ว
เป็นตำนานไปแล้ว
เอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนเสื้อที่เอเคยมีการซื้อขายกันไปเนี่ยมูลค่าสูงสุดเท่าไหร่
ครับ ถ้าเป็นตัวทีมชาติไทยครับตอนนั้นมันเป็นตัวที่ประมูลในไลฟ์เป็นปีคิงคัพปี1996สปอนเซอร์เป็นสิงห์ตัวนั้นประมูลจบสวยสูงสุด 30,000 บาท
ครับ
เสื้อบอลไทยนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าที่ผมซื้อเองอ่ะมันจะเป็นตัวที่ประมูลเป็น match worn ของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ตอนนั้นประมูลตอนช่วงโควิดตอนนั้นจบไป
อืม
44,000
อืม
อันนั้นได้ทั้งเสื้อทั้งรองเท้า
ครับ
เป็นตัวคัดบอลโลกซึ่งวันนี้ผมเอามาด้วย
เดี๋ยวเขามีมาโชว์ด้วยนะแต่ผมจะถามก่อนนิดเดียวว่าไอ้มูลค่าพวกนี้มันอยู่ที่ความชอบ
ครับ ใช่ครับ
มันอยู่ที่คนเล่น
ใช่ครับ
คนไม่ซื้อไม่เก็บเนี่ยก็ชอบไปมองว่ามีตังค์ซื้อไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ครับเขามีตังค์เขามีใจครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องไปว่าเขา
ใช่ครับใช่ครับผมมองอย่างนี้ครับความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่
ถูกไหม เออ
คนที่ชอบเสื้อบอลเนี่ยมันเกิดจากว่าเขาชอบจากความทรงจำเป็นหลัก
อืม
อย่างผมเนี่ยสมัยเด็กๆแน่นอนว่าผมไม่มีปัญญาซื้อเสื้อแท้หรอกพี่เบิ้ลผมก็เริ่มจาก
อืมอืม
การใส่เสื้อปลอมมาก่อนแล้วเราก็ดูเจาะสนามดูแมทธิวเลเซ่ชอบยิงให้เซาท์แฮมป์ตันดูอลันเชลเลอร์ดูสตีฟแม็กมานามานดูเอริกคันโตนา
อืมอืมอืม ครับ
พอวันหนึ่งเราโตขึ้นมาเรามีเงินเราก็กลับไปซื้อความทรงจำของเรา
อืม อืม
เหมือนเติมเต็มความฝันในวัยเด็กมากกว่าหรือแม้กระทั่งเสื้อทีมชาติอย่างเงี้ยเราไปอยู่ข้างสนามเงี้ยสมัยก่อน
ชอบชอบ
FPT การสปอร์ตทำเสื้อขายน้อยมากพี่ก็รู้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
จะไปขอนักบอลเขาก็ไม่ให้เราแต่เราอยากได้เสื้อทีมชาติใส่พอโตมาปุ๊บถามว่าทำไมมันแพงเพราะว่า demand กับ
อ่า อืม
supply ไม่เท่ากันพี่
อืมอืมอืม
สมัยก่อนผลิตอย่างรุ่นเนี้ยขายน้อยมาก
อืม
ผมมั่นใจว่ามีขายไม่เกิน1,000 ตัวสมัยก่อนแล้วพอคนได้มาก็โยนทิ้งโยนแบบไม่เห็นค่า
แค่มีเยอะอืม
พอเวลาผ่านไปปุ๊บยิ่งมันเหลือน้อย คนต้องการมาก
ครับ
บางรุ่นอย่างเงี้ยรุ่นเขาเรียกรุ่นสนามแตกคนต้องการมาก
อืม
เพราะว่ามันมี
อืม
story เห็นคนดูเขาเป็นล้นสนาม แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆโอเค คุณสามารถหารุ่นใหม่ๆได้ในราคาที่มันแบบจับต้องได้
อืม ลืมถามแล้วตัวนี้สนนราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ 11,500 ครับ
แต่ว่ามันมีเสื้อที่มีมูลค่าทางจิตใจที่ไม่ขายแต่วันนี้เอามาโชว์
ครับ ใช่ครับ
อ้าวนี่คือมุมที่ของรักของหวง
ใช่ครับ
อย่างที่บอกที่บ้านมีเป็นพันตัว
ครับ
มีบอลไทยประมาณกี่ตัว
บอลไทยบอลไทยเยอะกว่าพี่
ครึ่งครึ่งไหม บอลไทย
ผมจะเก็บบอลไทยที่แบบไม่ขายค่อนข้างเยอะมาก
อ่า
ส่วนใหญ่เป็นเสื้อที่แบบได้จากนักบอลด้วยหรือแบบไปตามซื้อมาไปตามประมูลมาแล้วเก็บเพราะความอยากได้อันนี้ก็ไปเอามาจากที่บ้านมาบางส่วน
ครับ อืม อืม ครับ โอ้โหผมขออนุญาตหยิบก่อนเลยตัวนี้เก่ามากครับ
ครับ เป็นเสื้อทีมชาติไทยปี 2528 ครับ ซึ่งโลโก้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับทุกปีที่ใช้ ปกติมันจะเป็นธงชาติใช่ไหมพี่
อ่า
แต่เนี้ย
ใช่ใช่
มันจะมีปักตาสมาคมฟุตบอลด้วย
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
คลาสสิกมากครับพี่
มันมีแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ มีแบบนี้ด้วยครับ
โอ้แล้วไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ซื้อครับ <laughs> บอกตรงๆเลย มีคนเอามาขายให้
แต่เสื้อของใครรู้ไหม
ไม่แน่ใจครับพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป็นใคร
ไม่รู้ของใครนะ
แต่ว่าเป็น match worn แน่นอนครับ เพราะว่ามันใส่หลายรายการพี่ นักบอลหลายคนก็ใส่รายการนั้นรายการนี้
โอ้เดี๋ยวขอไปทำการบ้านอยากรู้เหมือนกันว่าเสื้อรุ่นนี้เนี่ยใครใส่วะ
ครับ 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 แล้วก็ที่สำคัญเป็นยี่ห้อเบต้าสปอร์ตด้วย
เมื่อก่อนนะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยจะรู้ว่าทีมชาติไทยเคยใส่ยี่ห้อนี้
ครับ ใช่ครับคลาสสิก
กางเกงสั้นๆหน่อยใช่ไหม
ใช่รัตติ้วรัตติ้ว
โอ้โหนี่เดี๋ยวลองไล่เรียงไปเลยนะเอาสีนี้ก็มีโอ้โหท่าเรือ
ตัวนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือตัวนี้ใช้มวกครับ ปี 2534
34 ครับ
ชอบลงสปอนเซอร์พี่
โอ้โหนี่เมื่อก่อนผมอุดหนุนไวมาก
แล้วก็โลโก้เนี้ยใช้แค่รายการนี้รายการเดียวครับ เป็นโลโก้การท่าเรือ
โอ้โหนี่คลาสสิกมากเลยนะ
คลาสสิกครับ
อันนี้ก็คือหามาเองหรือว่า
หามาเองเหมือนกันครับครับ
หามาเองเหมือนกันแต่ไม่รู้ของใคร
ครับ ไม่รู้เป็นใครครับ อันนี้รู้ครับ
อันนี้คือ
เป็นรายการที่เกาหลีใต้ปีอะไรวะผมก็ลืมของพี่ที่แกเพิ่งเสียไปบุญปีกหนูน้อย
อ๋อของบุญปริกหนูน้อย
อันนี้คือ ลูกหลานเขามาประมูล มีคนที่เขาประมูลได้ตอนช่วงโควิด แล้วก็สุดท้ายเขาก็มาขายผมต่อ ผมก็ซื้อต่อจากเขา
มันคล้ายๆตัวที่ตอนไปเล่นที่4เอเชียนเกมป่ะ
ใช่ครับคล้ายๆกัน
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ตัวนั้นนะ
คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น ตัวนี้จะหลังกว่า ตัวเอเชียนเกมจะเป็น Adidas พี่
อันนี้ก็เก็บไว้เหมือนกันไม่ให้ธนาคารกรุงเทพไหมเนี่ยใช่เลย
ครับ ตัวนี้เป็นของพี่สุเมธอัครพงษ์ทั้งสองตัว แต่ตัวหลังจะเย็นๆหน่อย
อันนี้คือ
ตัวนี้ก็สงสัยแกน่าจะโดนดึงเสื้อ
<laughs> อันนี้คือแบบเก่าเก็บจริงๆ
ใช่ครับอันนี้ก็เราเก็บเพราะว่ามันขลังครับ เพราะว่าปีนี้ก็อย่างที่รู้มันเป็นปีแรกของฟุตบอลไทยลีก แล้วก็ทางกรุงเทพได้แชมป์
จอห์นนี่วอลเกอร์ไทยแลนด์
ใช่ครับ
ลีกครั้งที่1นะครับแชมป์คือธนาคารกรุงเทพ
ใช่ครับ ผมยังขาดสีขาวอยู่นะ ทางกรุงเทพจะใช้3ตัว จะมีตัวสีขาวแล้วก็สีชมพู2ลาย ผมขาดสีขาวอยู่ตัวเดียวก็จะ complete แล้ว
อันนี้ก็คือปีแรกครับ
ปีแรกเลยครับ ปีแรกเลย
สุเมธอัครพงศ์นี่ก็
ใช่ครับ
ฮีโร่ตอนเอเชียนเกมที่ได้ที่4นะฮะส่งลูกให้ประเสริฐช้างมูลยิงนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มี
อันนี้อาจจะธนาคารกสิกรไทย
ใช่กสิกรไทยปี 1996
อันนี้พานุวัฒน์ยินผัน
ตัวนี้เป็นไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เป็น สำราญจินดาวันครับใช่ครับ
สำราญจินดาวันมาพานุวัฒน์มาจากไหนวะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ของพี่ออสวิยานับทองอันนี้ผมได้มา2ตัวเลย
อันนี้อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เมื่อก่อนตอนที่ไปเก็บตัวที่อังกฤษแล้วก็
ใช่ครับ
เข้าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายครั้งแรก
ใช่ครับ
นี่
อันนี้ก็ของพี่แบนคัดบอลโลกเหมือนกันเบอร์10ตะวันศรีปานอันนี้แกให้มา
เมื่อก่อนเสื้อมันจะตัวโค้งๆเนาะ
ใช่ครับนักบอลจะใส่โค้งๆจริงๆตอนนั้นแกหยิบมาให้ทั้งแดงน้ำเงินเลยครับแต่ว่าผมเป็นคนใจเปราะบาง
สไตล์เสื้อนักบอลเมื่อก่อนมันจะตัวโค้งๆหน่อย เหรอ
เลยบอกว่าพี่เอาตัวนี้ตัวเดียวพอกลับถึงบ้านน่าจะหยิบมาทั้งสองตัว <laughs> อันนี้ถือว่าได้จากมิตรภาพครับอันนี้เป็นพี่บอยกฤษดาพงษ์จันโชตินะครับตอนนี้แกไปอยู่อเมริกานี่เป็นตัวคาวเทคพรีเมียร์ลีกอันนี้แกให้ผมมา10
ครับ
กว่าปีแล้ว
ธนาคารกรุงไทยอ่ะ
ผม ไม่เคยเจอแกด้วยคือผมทำเพจสารกลฟุตบอลไทยแล้วผมไปโพสต์ภาพอะไรเกี่ยวกับทีมแกกับรูปแกนั่นแหละแล้วแกก็ทักมาคุยด้วยคุยไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่มีของขวัญให้อะไรเงี้ยขอที่อยู่หน่อย
ครับ
ก็ส่งมาให้ผมไม่เคยเจอกันเลยก็ยังเก็บไว้อยู่ทุกวันนี้ครับ
เขาก็ให้คนที่แบบว่าเก็บไงมันจะได้มีคุณค่าไงถูกไหม
ครับ ครับแบบที่ซื้อมาอย่างเช่นตัวนี้อันนี้คือธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นแมตช์แรกที่เขาติดทีมชาติไทย
ครับ
แล้วก็วอลลิกกับสมาคมช้างศึกอ่ะเขามาประมูลที่เป็นประมูลบิดครับอะครับผมก็ประมูลได้มาอันนี้ที่เก็บเพราะว่าผมมองว่าน้องเขามีอนาคตดีแน่นอนครับก็เลย
ครับ ถูกต้อง
แล้วเป็นตัวที่เดบิวต์เขาด้วยก็เลยเลือกที่จะเก็บตัวนี้
เหมือนวัดใจไปเลยอะถ้าในอนาคตเป็นตำนานขึ้นมาก็อันนี้คือตัวแรกเลย
ใช่ครับ ครับ ครับมีเวลาอีก10 ปีพี่ <laughs> แต่คนนี้ตำนานแน่นอนครับ
<laughs> โอ้โหชัวร์
ตัวนี้ได้จากมุ้ยนะครับก็สนิทกับมุ้ยอยู่ครับแล้วก็
มีลายเซ็นด้วย
ตัวนี้คือจะครบแมตช์ที่100แมตช์ทีมชาติไทย คือผมเคยเขียนเรื่อง100แมตช์ทีมชาติไทยของมุ้ยลงในสารานุกรมฟุตบอลไทยด้วยครับก็พอดีได้ขอน้องไว้แล้วน้องเขาก็เก็บไว้ให้จริงด้วยมีคุณค่ามากเป็นหนึ่งตัวที่ผมโคตรรักเลยตัวนี้ถือว่ารักมาก
ครับ อันนี้โอ้โห
เป็นตัวคว้าแชมป์ซีเกมดาวตกครับ
อันนี้ดาวตกไหม อันนี้เขาเรียกดาวตกนะ
ครับตัวนี้ที่ได้แชมป์ซีเกมที่สิงคโปร์ที่พี่โก้มงกลับหลัง
ซีเกมครั้งที่17
แต่ว่าตัวข้างหลังนี่พี่เสียดายเบอร์มันหลุดพี่เห็นไหมเนี่ยตรงเบอร์3เบอร์สมัยก่อนจะเย็บ มันเป็นเบอร์ดิ้นเงินอย่างเงี้ยเป็นเบอร์ผ้าเป็นดิ้นแล้วก็เย็บลงเสื้อเนี่ยเบอร์มันหลุดไปถ้าเบอร์ยังอยู่จะสวยมากแต่ก็ผมก็ไม่ทำติดเพิ่มนะเพราะว่ามันคลาสสิกดี
อ่า ครับ
เนี่ยมันจะเหลือพวกรอยเย็บอยู่ในเสื้อเนี่ยรอยเย็บมันจะอยู่
อ๋อ อันนี้ก็คือได้ของพี่เมธมาเหมือนกัน
ใช่พี่เมธเหมือนกันครับ
โอ้แสดงว่าพี่เมธให้มาเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้พี่โยขอให้ครับ พี่โยโยธินอาริการเลอร์นะครับครับผมแกขอให้
อืม อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
แล้วก็ตัวนี้ของ
มาละอันนี้ตัวอย่างเก่าเลยครับ
ตัวนี้ปี 2525 เป็นรองแชมป์นักเรียนไทยสมัยก่อนนักเรียนไทยก็คือฟุตบอลเยาวชนนะครับอันนี้ของพี่บุญธรรมบูรณธรรมนันท์ครับอันนี้คือลูกแกสนิทกับผมแล้วก็เขาเห็นผมชอบเก็บเสื้อบอลเขาก็ให้มา
ครับ อ๋อ ครับ
ผมชอบมากเลยมีคำว่าไทยแลนด์อยู่นี้ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าจะซื้อแพงที่สุดตั้งแต่เล่นเสื้อมาตัวนี้ประมูลครับเป็น
อืม
match worn ของทิติพันธ์พ่วงจันทร์นี้ประมูลตอนช่วงโควิดที่ประมูลนิวเพราะว่านิวเป็นนักบอลคนหนึ่งที่ผมชอบมากตัวนี้ของ
โอ้โห
<laughs> ตัวนี้เก่ามาก1975มั้งอาจจะคัดเคลื่อนนิดนึงนะพอดีไม่ได้เปิดข้อมูล
เกิด เกิดพอดีฮะอืม
ลืมอันนี้ของพี่สุภเลิกชีวบุตรครับอันนี้ก็ได้จากพี่เป็ดโดยตรงเลยถือว่าถ้าตัวที่
คลาสสิกมากนี่นะ
ผมมีเก่าที่สุดก็คือตัวนี้ครับพี่ตัวนี้ถ้าเป็นพศก็ประมาณ2514แต่คศจำไม่ได้คศอะไรต้องไปบวกเอา
อืม ถ้า2514นี่ก็ไม่ใช่1975แล้ว
50 กว่าปีแล้วครับ
อ่ะก็ ประมาณนั่นแหละครับนับไป
ครับประมาณช่วงนั้นอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยตอนแรกมันไปอยู่ที่ต่างประเทศมีนักสะสมไทยไปประมูลได้มาแล้วก็มาขายต่ออันนี้จริงๆเขาเป็นพี่ลัมโบ้แต้ครับอนุพงศ์แต่อันนี้เป็นนามสกุลเดิมอยู่
อดิพงศ์นุกรนวรัตน์ อ๋อ
ยังเป็น แล้วผมชอบรุ่นนี้คือตอนผมทำเพจสารคมฟุตบอลไทยอ่ะผมจะลงรูปเป็นพี่รูปพี่นำโชคชัยเจริญใส่เสื้อรุ่นนี้
ครับ
แล้วผมไปสังเกตเห็นว่ามันมีปักตรงนี้
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเสื้อทีมชาติไทยรุ่นแรกที่มีติดเบอร์ชื่อนักเตะคือรุ่นนี้
โอ้โห
ครับซึ่งมันจะใช้อยู่ช่วงปี 1982
มูลค่าก็มหาศาลนะ
เสื้อบอลไทยไปอยู่ต่างประเทศเยอะมากบางที
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
คนต่างประเทศสะสมเสื้อมาก่อนเราครับบางทีเขาเจอเสื้อแบบสวยๆเงี้ยเสื้อแบบโลโก้คาสเบิร์กโลโก้แม่โขงโลโก้อะไรที่เป็นแบบ
อ๋อ อืม
พวกแบรนด์พวกอะไรพวกเนี้ยเขาชอบเก็บกัน
อืม ครับ อันนี้คือ
นี่เป็น match worn ทีมเยาวชนครับเยาวชนทีมชาติไทยชุด U19
ดีมทีมไหม
ชุด Dream Team ครับ
เพราะว่ามันสมัยนั้นเนาะโอเคเอาตัวธนาคารกสิกรไทยมาดูนะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวขอลื้อก่อน
อันนี้คือตัวที่เอบอกว่าเอามาดูแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้โชว์
บาง ตัวนี้เป็นเอเชียนคัพครับ
เอเชียนคัพ
ถ้าเป็นเอฟโลจะเป็นตัวนี้พี่
เอาต้องเล่าอย่างนี้ก่อนธนาคารกสิกรไทยเมื่อก่อนก็คือแชมป์ถ้วยพระราชทานกอได้สิทธิ์ไปแข่งเอเชียนคัพก็คือ AFC แชมเปี้ยนลีกในปัจจุบัน
เช่นครับ ใช่ถูกต้องครับ
อาจจะหลังคุมทีมได้แชมป์
ใช่ครับ
เอเชียนคัพปุ๊บก็ได้ไปแข่ง
ก็ไปเตะ เอฟโลเอเชีย
ก็คือไปเตะกับแชมป์ของแอฟริกานะครับ
แอฟริกา คือยุโรปมันจะเจออเมริกาใต้ เอเชียจะเจอแอฟริกา
โอ้
นี่มีปัก match detail แท้
ที่ได้แชมป์เหมือนกันนะ
ใช่ครับนี่ได้แชมป์ตัวนี้ของสำราญจินดาวันเหมือนกันครับ
อันนี้ตัวนี้ของใครฮะ อ๋อโหเก่ามากนะครับเอเอามาจากไหนเนี่ย
ครับใช่ อย่างตัวนี้ผมประมูลได้มาเพราะว่าพี่นักบอลเขาฝากประมูลช่วยทำบุญอะไรสักอย่างตัวนี้น่าจะจบประมาณ 20,000 กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ว้าวหายากมากนะแล้วก็สภาพมันดี
ครับ ใช่แล้วผมชอบครับ
หรือเพราะเมื่อก่อนเขาทำเสื้อคุณภาพดี
ผมว่าทำคุณภาพดีนะพี่ครับใช่ครับผ้าอะไรเงี้ยมันทนทานมากนะพี่
ใช่ไหมมันเลยอยู่นานนะ จริงเนี่ยแล้วมันอย่างดีเลยอยู่เลยนะ
ครับ แล้วการดีไซน์คือการตัดเย็บเขาแบบเขาใส่ใจรายละเอียดมากนะผมว่าพวกลายน้ำอะไรเงี้ยทำสวย
โอ้เพิ่งสังเกตว่ะมันใช้ปูม่านะ
ครับ ใช่ครับตัวนี้เป็นแกนสปอร์ต
อันนี้เป็นแคนสปอร์ตอันนี้คือได้แชมป์แล้วอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเอฟโลเอเชียตัวนี้เป็นแชมป์เอเชียนคัพครั้งแรกของกสิกรปี
ครับ
1993แล้วก็ไปเตะเอฟโลเอเชียคือปีนี้หลังจากนั้นปีต่อมาเนี่ยถึงจะไอแชมป์เอเชียนคัพครั้งที่2คือใส่ตัวนี้
ครับ อ๋อ
แต่เอฟโลเอเชียจะเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งไม่ได้แชมป์
อีกรายหนึ่ง ครับ
จะไปแพ้ทีมไอตูนิเซีย
อืม
ไออันนี้ชนะทีมอียิปต์
อืม
ชนะซามาเล็ก
โอ้แต่อันนี้คือเก็บไว้ใช่ไหม
จะเก็บอย่างเดียวเลยครับไม่ขายครับ
เก็บไว้อย่างเดียวนะเอาจริงๆนะผมบอกเลยนะถ้าคุณเป็นคนชอบฟุตบอลนะไม่ว่าบอลไทยหรือบอลต่างประเทศอย่างผมเนี่ยบอลไทยเนี่ยมาคุยเนี่ย
ครับ ครับ
มันสนุกเลยนะ
แต่ต้องบอกว่าคนที่จะมาดูเสื้อพวกนี้จะไม่มีที่ร้านนะอันนี้ผมยกมาเพื่อพี่บับเบิ้ลโดยเฉพาะเลยครับ
ไม่มี แต่ว่าเราก็มีความสุขกับการเก็บของพวกนี้ใช่ไหม
ยินดี ยินดีครับพี่ผมมีความสุขมาก
เชิญชวนแฟนๆมาร้านนี้หน่อย
ก็ใครว่างก็มาได้ครับร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับชั้น6เปิดทุกวันครับถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ก็เปิด 11 โมงถึง 6 โมงเย็นครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ 10 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งครับพี่
ครับ
หรือไม่ก็ติดตามผ่านหน้าเพจก็ได้
อืม
หน้าเพจก็ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งประมูลด้วย มีทั้งลงขายด้วยหรืออาจจะมีแบบทำคลิปแนะนำเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เดี๋ยวเรา คือ
ให้ความรู้ก็มี
แล้วปกติเข้ามาบ่อยไหมครับเผื่อใครอยากจะมาคุยกับพี่เอบ้างโอ้โหประวัติเสื้อตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย
ปกติผมมีงานประจำอยู่พี่ก็จะเข้ามาบ้างไม่ได้เข้ามาบ้าง
ครับ ก็ลองทักมาก่อนได้
ทักมาก่อนได้ถ้าอยากเจอถ้าว่างๆก็ผมอยู่ใกล้ๆก็อาจจะขับรถมาคุยด้วย
ครับ โอเค มีเยอะมากนี่คือเอามาจากที่บ้านอย่างที่บอกนะ
ครับ ช่วงหลังก็แทบจะไม่อยากที่บ้านแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนยกมาขายให้ บางทีคนก็เลยเก็บ
แล้วก็เวลามีออกงานเสื้อส่วนใหญ่ก็ต้องไปตลอดแหละ
ใช่ครับไปเป็นคนจัดงานด้วยครับพี่
เพราะร้านเราก็ถือว่าเป็นที่รู้จักอะเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ถือว่ามาได้เห็นของอะไรเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เสื้อฟุตบอลไทยเสื้อฟุตบอลต่างประเทศมีเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวจะมีตัวอะไรดีๆสะกิดมาอีกเดี๋ยวพามาดูอีก
ครับ ได้ครับพี่เบิ้ลยินดีครับ
นะครับขอบคุณเอมากวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแล้วนี่ก็คือ Bubble Way
ครับ
ในสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเล็งไว้หลายตัวอยู่ฝากกดติดตามด้วยกด
โอเค
Subscribe สั่นกระดิ่งติดตาม Bubble Way ด้วยครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
โหสุดยอดมากแล้วมันทำไมยังใหม่อยู่เลยนะ
ใช่ครับมันไม่ค่อยได้ใช้พี่ครับ
เนาะ แสดงว่าเขาก็เก็บอย่างเดียวเลยแบบเนี้ย
ใช่ครับเขาส่วนใหญ่เก็บ